สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมือนี้แม่กุ้งจับลูกหมูหย่านมเนาะยังยาบ่เบิด จับหย่านมเฉพาะอ่าชุดที่เพิ่นตึงๆก่อน ประมาณเจ็ดตัวบ่ เพิ่งจับออกวันแรกเนาะกับบ่ฮ้องบ่ไห้ล่ะ เดี๋ยวจะมาเช็คน้ำหนัก หลังจับหย่านมวันแรกจะหนักเท่าไหร่สำหรับลูกหมูเคสนี้อ่ะจับเลยพ่อ ลูกหมูชุดนี้ก็นัดรับพุ่นได้พี่น้อง วันที่สิบหก อ่า ตัวแรก เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่เก้า
เก้าโล
เก้าโลลบสองก็เจ็ดโอ้ เจ็ดกิโลอ่ะ ก็จะอยู่ไล่ๆเรียกันเนี่ยเพราะว่าลูกหมูชุดนี้ก็คัดเอาตัว ตัวใหญ่ออกมาก่อนเนาะ อ่า
ตัวนี้สุภสิบบ่
เอ่อสิบกิโลสิบกิโลก็เจ็ดโลครึ่ง
บ่ถึง
เจ็ดกิโลแปดโล
บ่
ฮะ
เก้าโลประมาณเก้าโลเจ็ดนี่แหละ
เออเก้าโลเจ็ดก็ประมาณเจ็ดโลครึ่งถึงเจ็ดโลเจ็ด
อืม
อ่ะ อ่ะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเพราะว่าหมูกับสิไล่เลียกันประมาณเจ็ดเจ็ดกิโลนี่แหละเนาะเพราะว่า มัน มันบ่ต่างกันหลาย อันนี้
เบาๆดู
อันนี้ก็หลักเหมือนเดิมเก้าโลครึ่งเก้าโลครึ่งก็เจ็ด
ครึ่ง
เจ็ดโลครึ่งอ่าโดยประมาณก็คือ เจ็ดกิโลขึ้น สำหรับตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ก็คือเจ็ดเจ็ดตัวเนาะที่จับเพิ่นแยกมาก่อน
ยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึง อ่า ครบกำหนดที่เขาจะได้ไปส่งเนาะจะได้อนุบาลให้เพิ่นอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะมีประมาณแปด ถึงสิบโล เพราะว่า <laughs> จะได้อาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งพุ่นเนาะ อ่ะวันนี้ก็คือจับยานมวันแรกก็คือฉีด อ่าวิตามินให้เพิ่น ตัวละสองซีซี ส่วนตัวเล็ก ประมาณ อ่าตอนนี้จับออกมาแยก เจ็ดเนาะก็เหลืออยู่ห้าตัวห้าตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจับตามมาเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็คัด เป็นหยังคือบ่จับออกมาพร้อมกันที่เดียวเพราะว่าก็คือ พยายามบ่ให้แม่เพิ่นเกิดความเครียดเนาะถ้าจับออกมา พร้อมกันที่เดียว อ่าอากาศมันร้อน ย่านเพิ่นเครียดย่านเพิ่นเจ็บเต้าก็เลยค่อยๆ คัดลูกเพิ่นออกมาซะก่อนเอาเฉพาะตัวใหญ่ออกมาก่อน แล้วเหลือตัวที่หลุดลั่นก็บ่แม่นตัวน้อยเนาะตัวที่หลุดลั่น กัน ให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่น สักมื้อสองมื้อ พอให้เพิ่นคลายความเจ็บเต้าเนาะ จะได้ช่วยลดบรรเทาอาการแม่เพิ่นเจ็บเต้า แม่เพิ่นจะได้บ่เครียดเนาะอ่ะมื้อนี้แม่กุ้งก็มา เป็นคลิปสั้นๆเนาะชั่งน้ำหนักหมู หลังหย่านมวันแรก ก็ ดีได้ชุดนี้บ่ฮ้องบ่ไห้ ลงในช็อตไปเมื่อกี้เนาะไม่ฮ้องไม่ให้เนาะ
จับลูกหมูหย่านมวันแรก
เดี๋ยวนี้กะชุดอ่ากะลูกหมูก็ยังอยู่ที่ตัวละพันคือเก่าราคาไม่ขึ้นไม่ลงเนาะแม่กุ้งจะยึดไว้กะราคานี่ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยจังเฮานี่
คือบ่ฮ้องคือบ่ไห้ล่ะหนู
ซื้อกันไปขุน อีกสี่เดือนบ่รู้อนาคตจะราคาจังใด จะขึ้นหรือจะลงหรือจะอยู่ตัวก็ให้พี่น้องเอาไปเลี้ยง อ่า ให้ได้เป็นทุนเป็นฮ้อนเนาะ ยังพันได้ขึ้นยังพันได้ขึ้น ส่วน อ่าผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามแม่กุ้งได้เนาะเดี๋ยวเบอร์โทรนี่ล่ะเบอร์โทรนี่เนาะ เบอร์โทรของแม่กุ้งเองเนาะหรือ Facebook ก็นิภาพร จันทเกต ก็เข้าไปติดตามแม่กุ้งในช่องสีฟ้าก็ได้เนาะส่วน YouTube ก็ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาก็ได้หรือโทรมาตามเบอร์โทรนี่ก็ได้เนาะชุดนี้ก็คือยังไม่ได้ไปส่งเด้ ยังไม่ยังไม่ถึงเอาไปส่งแม่กุ้งจะอนุบาลให้อีกอาทิตย์นึง แต่นัดรับกันนะวันที่สิบหก แต่มื้อนี้นะแม่กุ้งอัดคลิปนั้นวันที่ วันที่ห้า อีกสิบเอ็ดมื้อพุ้นอะ สงสัยแม่กุ้งจะต้องโทรหาลูกค้าคนนี้ก่อนกำหนดอยู่เนาะหรือจังใดเพราะว่าช่วงนี้ก็ อ่า ลูกนักเรียนเพิ่นกับปิดเทอมแล้วสามารถไปได้ไปได้วันปกติก็สามารถวิ่งได้เนาะตอนนั้นก็คือต้องท่าเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าช่วงนี้อ่าพ่อบ้านเพิ่นก็คือบ่ได้ไปรับส่งนักเรียนแล้วเพราะว่ารถนักเรียน ว่าง ก็ไปได้พร้อมไปได้ทุกวันเนาะ ก่อนเปิดเทอมอาจจะโทรคุยกันก่อนล่วงหน้าอยู่เพราะว่าหมู น้ำหนักเกินหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าเกณฑ์แม่กุ้งนี่ก็คือกินนมแม่หนึ่งเดือนแล้วก็อนุบาลให้อีกหนึ่งอาทิตย์หนึ่งถึงสิบหนึ่งอาทิตย์เนาะถึงสิบวันโดยประมาณอ่า แต่ลูกหมูชุดนี้คุยกันที่แรกก็คือนัดรับวันที่สิบหก หือบองสั่นกะแม่กุ้งกะบ่เป็นหยังใหญ่กะยา อ่ะรับปากว่าวันที่สิบหกกะวันที่สิบหกกะได้เนาะ เอาให้สมบูรณ์ไปเลยพอจังใดกะอีกแค่มื้อนี้วันที่วันที่วันที่ห้ากะเหลืออีกสิบเอ็ดมื้อเอ้ากะซ้ำว่าลูกหมูชุดนี้อนุบาลให้สี่สิบมื้อสี่สิบเอ็ดวันโดยประมาณ <laughs> ผู้ใดสนใจก็ทักกันมาสอบถามได้เนาะเดี๋ยวแม่กุ้งจะมาอัปเดตมื้อก่อนวันไปส่งแล้วก็วันไปส่งเนาะว่าเพิ่นจะหนักเท่าใดแต่ว่าตอนนี้นะตัวใหญ่ก็คือเจ็ดกิโลขึ้นหมดแล้ว อ่ะอีกสิบวันนี่มาเช็คน้ำหนักกันว่าจะเท่าใดก่อนที่เขาจะไปส่งเนาะ โอ้ย คัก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  อ่ะผู้ใดสนใจก็มาโทรมา หาแม่กุ้งได้เลยเนาะเดือนหน้ามีคลอดสองแม่แต่ว่ามีลูกค้า อ่าจองไว้แล้วแต่ว่าให้เพิ่นคลอดซะก่อนเดี๋ยวค่อยโทรหาเพิ่น ส่วนลูกค้าอีกท่านหนึ่งก็ทักเข้ามาสอบถามอยู่แต่ว่าแม่กุ้งว่าให้เพิ่นคลอดซะก่อนเนาะส่วนเดือนเมษาแม่กุ้งมีคลอดสี่แม่ สี่แม่แต่ลูกค้าจองไว้แล้วหนึ่งคอกเนาะหนึ่งคอก อ่า อันนี้ก็รอให้คลอดก่อนเนาะถึงจะ ติดต่อ เพราะว่าลูกค้าก็คือลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าซื้อซ้ำส่วนมากเนี่ย ถ้าเพิ่นคลอดแม่กุ้งถึงจะโทร อ่าโทร ติดต่อเนาะแต่ถ้าลูกค้าใหม่ก็ ถึงเวลามาแม่กุ้งอาจจะโทรถาม หรือถึงเวลามาแม่กุ้งอัปเดตก็โทรเข้ามาหาแม่กุ้งก็ได้เนาะอันนี้ไม่ว่ากันอ่าอันนี้ชุดเจ็ดห้าอ่าแถมให้ชุดเจ็ดห้า เอ้ย อ่าจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกตเรื่องหมูหมู เดี๋ยวหาเนี่ยมาเล่าให้ฟังอีกเนาะสวัสดีจ้ะ